ทุกคนฉุยฉาย ห้องที่จัดไม่เสร็จละครนิยายอยู่ตรงนี้เข้ามาวางตรงสถานีรถไฟเต็มเลยอะทุกคนมีเรื่องอะไรบ้างอะทุกคนมฤตยูรอดยอดรัก รัตนโกสินทร์สองฝั่งคลองที่จินตลาเคยมาเล่นช่อง7ไงทุกคน ห้องที่จัดไม่เสร็จ อันนี้ที่มีพิสมัยเล่นสมัยปี 2527 จะมีมายุ กาญจนาจินดาวัฒน์นะฮะ ใช่ไหมนี่คนละอันกันทำไมมีแต่หน้าปกอ่ะ แล้วตัวหนังสือไปไหนอยู่นี้ป่ะ อันนี้นายอำเภอที่รัก ห้องที่จัดไม่เสร็จนี่จะมีกาญจนาจินดาวัฒน์เด่นนภาจันยงวรารัตน์เทพโสธรพี่ตุ๊กดวงตา นะฮะ ฉุยฉายนี่ ฉุยฉายนี่ จินตลายุคก่อนหน้านั้นก็ดวงใจกับนิรุตใช่ไหมครับ ฉุยฉาย ฟ้าเปลี่ยนสีเพ็ญศรีวงศ์สง่าคุ้งน้ำค้าง ความสุขหมายเลขหนึ่งเหรอ นะฮะทะเลทอง นะครับ ไหนอีก ทุกคน เก้าอี้ขาวในห้องแดงอันนี้ที่มีเบิร์ดธงชัยเล่นด้วยตอนนั้นนะฮะ นิสุวรรณีสุคนธาที่โดนฆาตกรรมไงเขียนเรื่องน้ำพุนะ ฮะ ที่ลูกชายติดยาเสพติดเรื่องน้ำพุใช่ไหมแล้วก็ตอนหลังก็ตรอมใจตายถูกไม่ได้ตรอมใจตายสิ ถูกฆาตกรรมทุกคน น่าสงสารนะครับ มีอีกไหมฮะทุกคน เชอร์ล็อกโฮม นะฮะ มีอีกไหม นวนิยาย เก้าอี้ขาวในห้องแดงตอนนั้นมีอุทุมพร มายุราเบิร์ดธงชัยนพพล ใช่ไหมครับสุวรรณีสุคนธาเขียน นะครับ ละเวงเนี่ยเป็นนางเอกชื่อละเวง ใครรับบทเป็นละเวงอะตอนนั้นมายุราไหม นะครับ มีสองเล่มเหรอทุกคน ต้องมาอ่านนะฮะ ข้างบนจะมีหมวดพระมหากษัตริย์ ชอบฉุยฉายอะทุกคน อยากอ่านฉุยฉายจินตลากับตอนนั้น เล่นกับเรื่องวรุษใช่ไหม ถ้าเป็นหนังใหญ่ก็สุพรรษากับสรพงษ์แล้วก็ สมภพเบญจาธิกุล หม่อมสายหยุดสะดุ้ง น่าอ่านจังเลยทุกคนบทประพันธ์ของละมูลอติพัฒน์ อติพยัคฆ์ทุกคน อันนี้แต่ปางก่อน แรมพิศวาสที่หน่อยบุษกรเล่นไง นะฮะ ชมชาวลูกของแม่ฉุยฉายร้องออกมาพลางเอื้อมมือไปยกไหน โฉมฉายพี่ตวง
พี่คะ ขออนุญาตชาร์จแบตด้วยได้ไหม
ได้สิคะได้สิไปเสียบได้เลย อันนี้เคยเป็นละครช่อง 7ด้วยนะววินิจฉัยกุลศิลปินแห่งชาติ ก็จะมีบทประพันธ์สองฝั่งคลอง ใช่ไหมฮะววินิจฉัยกุล จอมนางแก้วเก้านี่คนเดียวกันนะฮะทุกคน กระเช้าสีดากฤษณาอโศกสิน ก็ห้องที่จัดไม่เสร็จ กระเช้าสีดาที่หน่อยบุษกรเล่นเป็นเวอร์ชั่นแรกจำได้ไหมแล้วก็ตอนหลังที่มาทำใหม่ในช่องอะไรอ่ะล่าสุดนะ ที่กรีนเล่นนะ ฮะแล้วก็นุ่นใช่ไหมฮะเวอร์ชั่นเดิมนี่จะเป็นหน่อยบุษกร แล้วก็มายุรา แซม หี เนี่ย เป็นห้องสมุดเคลื่อนที่ไปในตัวอันนี้ความลับบนแหลมไซนายโสภาคสุวรรณ เหลือแต่ปกแล้วทุกคน อยากได้เล่มนี้จังเลยทุกคน แต่เขาไม่ให้ยืมไง ไอ้ผัวใหม่ของฉุยฉาย น่าอ่านแต่ปางก่อนแก้วเก้าก็คือววินิจฉัยกุลนั่นเองทุกคน ดังดวงหฤทัยนี่ลักษณวดี นะครับ นี่คือสถานีบางมูลนากฮะทุกคนเงียบดีเนาะชอบจังเลย มีหนังสือให้อ่านด้วย นะฮะและ มีที่ชาร์จแบตด้วย สาย นี่ฮะ